ก็สวัสดีทุกคนที่หลงแล้วก็ไม่หลงเข้ามาดูคลิปผมด้วยนะฮะก็อยู่กับผมนะฮะหมีผูกโบ นะฮะก็นี่ฮะลงทุนไปซื้อมาเลยนะฮะผมจริงๆก็ไม่กี่ Robux หรอก50กว่า Robux เองก็วันนี้ก็คือเรามาอยู่ใน Roblox นะฮะก็ลองเปลี่ยนแนวดูนะครับผมแล้วก็อยากจะรู้ว่าทุกๆคนเนี่ยจะชอบกันไหมนะถ้าเกิดว่าผมทำคลิปอย่างอื่นที่ไม่ใช่ Roblox นะครับผม ก็ ถ้าเกิดว่ามีคำแนะนำหรือว่า อยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็สามารถพิมพ์บอกไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะฮะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดไลค์ให้ผมด้วยนะผมก่อนที่จะไปดูคลิปกันนะโอเคขอบคุณครับก็ตอนนี้ก็คือเรามาอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า SCP Roleplay นะผมก็ อย่าให้ชื่อเกมมันมาหลอกคุณได้นะผมเกมนี้นะผมมันไม่มีความ roleplay อะไรทั้งนั้นเลยฮะ ก็เอาเป็นว่า วันนี้นะผมก็จะมาทำการหลบหนีจากที่นี่กันนะครับผมแต่ว่าการหลบหนีธรรมดาเนี่ยมันจะธรรมดาเกินไป ก็วันนี้ผมก็จะมาหลบหนีจากสถานที่แห่งนี้กันนะครับผมในฐานะของคลาส C นะครับผมก็คือตอนนี้ผมคงไม่ต้องอธิบายเนาะผมคิดว่าคนส่วนใหญ่ก็อาจจะรู้นะฮะหรือไม่รู้ไม่รู้ก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็เป็นว่าเป็นคลาสที่ต่ำที่สุดในองค์กรของ SCP นะผมทำหน้าที่เป็นtest subject นะครับผมหรือว่าหนูทดลองให้เอาไปทดลองกับพวก สิ่งผิดปกติต่างๆผมเช่นพวกสิ่งมีชีวิตแปลกๆทั้งหลายนะผมซึ่งวันนี้ผมก็จะมาหลบหนีจากที่นี่กันนะครับผม ก็ นั่นฮะแต่ว่าการหลบหนีธรรมดาเนี่ยมันอาจจะไม่สนุกนะผมจะทำการหลบหนีโดยใช้ปืนพกแค่กระบอกเดียวเท่านั้นนะครับผมก็คือกระบอกนี้นั่นเองนะครับผมนี่ติด dot ติดเก็บเสียงมานะครับผม ก็ปืนพกกระบอกนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ามันธรรมดาเกินไปเนี่ยมันก็อาจจะหลบหนีได้ยากหน่อยนะครับผมซึ่งผมก็จะทำให้มันง่ายขึ้นนะครับผมโดยการที่ตอนนี้เนี่ยผมได้ทำการใส่กระสุนชนิดพิเศษเข้าไปนะครับผมนั่นก็คือ stopping power อันนี้นะครับผมซึ่งกระสุนชนิดนี้นะครับผมแม้ทำให้กระสุนที่มันยิงออกไปเนี่ยมี damage แรงขึ้นนะครับผม นั่นแหละฮะแค่ทำให้ damage แรงขึ้นนะผมไม่มีอะไรฮะแต่ว่าผมจะลองยิงปืนนี้แบบไม่มี stopping power ดูนะครับผม 1 2 3นี่ฮะถ้าเกิดว่าไม่มี stopping power ก็จะมี damage แค่101นะครับผมซึ่งพอเอาไปเล่นจริงนะผมมันไม่จริงหรอกฮะ damage 101นะผมมันจะโดนตัดอะไรอีกเยอะนะครับผมซึ่งผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมพอมาอยู่ใน shooting range แล้วมัน นั่นแหละฮะแต่ถ้าเกิดว่าผมใส่ stopping power นะฮะนี่ฮะตอนนี้ผมได้ทำการใส่ stopping power ไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาดู damage กันฮะ จากตะกี้ยิงหัว3รอบ101ใช่ไหม ผมจะลองยิงหัวแค่รอบเดียวดูก่อนนะฮะ ยิง1รอบ damage 50นะครับผม damage 50นะฮะซึ่งถ้าเกิดไปเล่นจริงก็อาจจะไม่ถึงนะแต่ว่าถ้าเกิดผมยิงหัว3รอบ1 2 3นี่ฮะ damage 150นะผมก็คือหัว3ทีเดียวตายนะครับผม ก็นะครับผม stopping power เนี่ยมันก็จะมีข้อเสียอยู่นิดหน่อยนะครับผมก็คือมันจะทำให้ ความเร็วในการยิงของเราเนี่ยมันลดลงนะครับผมแต่ก็ แลกมากับ damage ผมคิดว่าก็คุ้มดีนะโอเคถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวก็เราก็หลบหนีจากที่นี่กันดีกว่าครับผมไม่อยากอยู่แล้ว ตอนนี้ก็คือปิง 263 นะครับผมซึ่งอาจจะเป็นอุปสรรคสักนิดนึงแต่ก็คงไม่มากเท่าไหร่แล้วมั้ง เอ๊ะโอกาสไปไหนวะตะกี้ยังเห็นกันอยู่เต็มเลย ก็นะฮะอ๋ออยู่ข้างบนนี่ไงตัวหนึ่ง ถ้าอย่างนั้นเนี่ยแต่ผมก็จะมาสาธิตนะผมว่าปืนเนี่ยมันแรงยังไงนะครับผมจะปืนตัวนี้นะฮะ ผมก็จะทำการอ้าวเข้าไปแล้ว ไม่เป็นไรนะเข้าไปแล้วไม่เป็นไร ผมก็ทำการหลบหนีจากที่นี่เลยเพื่อน แม่งโหไม่หนุกเลยไม่มีใครมาต้อนรับ หลบตรงนี้แบบ หวังว่า กำแพงนะฮะผมทำลายกำแพงไป โอเค ซึ่งวิธีการหลบหนีนะครับผมเราก็จะต้องไปที่ห้องที่มีชื่อว่า Transformer นะครับผมซึ่ง มันอยู่แถว ไปดีกว่ารีบไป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 อีเดส หลบในห้องน้ำ หลบได้ไหม SCP 076 Jesus ฮะ เฮ้ยสวัสดีครับผมมาหลบอ้าวเจอ Chaos Insurgency พอดีโอเคโอเคการหลบหนีครั้งนี้มันจะง่ายเกินไปแล้วนะครับผมแม่งโคตรเจอแจ็คพอตเลยมาหลบในห้องน้ำหญิงแล้วก็นี่ฮะมีคนมาช่วยแล้วก็มีตอนนี้ก็คือเกิดอีเวนต์นะครับผม SCP 076 แม่ง <coughs> หลุดมาจากการกักกันนะครับผม เดี๋ยวเอ้ยการหลบหนีแบบนี้มันจะง่ายเกินไปละ ง่ายเกินไปครับง่ายมากๆง่ายเกินไปเฮ้ยปิดเพลงก่อนเพลงนี้ก็สิ แม่ง เฮ้ย มาผิดทางมาผิดทาง โอเคมันก็อยู่ตรงนี้นะครับผม โอเค นี่ฮะแล้วก็คือตอนนี้ก็คือเราหลบหนีมาได้แล้วนะครับผมเย่ เย่แล้วไงต่อก็คือ เขาจะให้ปืนเรามานะผมกับให้เรดิโอมานะผมซึ่งการหลบหนีแบบนี้เนี่ยมันไม่ใช่การหลบหนีที่แท้จริงนะครับผมก็คือเราหลบหนีมาเป็นพวกCI นะผมหรือว่า Chaos Insurgency นะครับก็คือเราต้องกลับไปสู้กับพวกองค์กรอีกรอบนึงนะผมพวกองค์กร SCP อีกรอบนึงนะซึ่งผมคิดว่าการหลบหนีแบบนี้นะผมมันไม่ใช่การหลบหนีที่แท้จริงนะครับผมอ๋อสวัสดีพี่ตะกี้พี่ช่วยผมอะ เอ๊ะงั้นเราก็ไป ช่วยพี่เขาหน่อยแล้วกันไหนๆก็ ผมอาจจะพากย์ไม่ค่อยสนุกนะครับผมเพราะว่าผมก็นั่นแหละฮะ โอเคโอ้ นี่ตรงนี้ต้องกด C ก่อนจะได้ไม่เจ็บขานะฮะโอ้ยเพื่อนก็กด มาช่วยแล้วครับ ผมยังไม่ได้แต่งปืนนี่เลยช่างมันเถอะโอ้ย กระโดดติด ทำไมน้ำเป็นสีเขียว ใครมาทำอะไรไว้วะ ใช่ครับ ตอนนี้ผมก็ใส่ stopping power กับปืนนี้อยู่นะผม แต่ว่า เอ้ย ผมลืมไป ผมห้ามใช้ปืนอื่น ผมต้องใช้แค่ปืนพกเท่านั้น นะฮะ ไหนๆก็ไหนๆละ ผมก็ไปช่วยเพื่อนผมสักหน่อยดีกว่า มึงเล็งคน มึงเล็งไอตัวนั้นก่อนดิ มึงจะมาเล็งกูทำไมอะเพื่อน แม่ง ก็นั่นแหละฮะ ปล่อยให้เจ้าพีเอเบิลของเราทำการ rampage ไปนะครับผม ไม่จะไปทางอื่น เฮ้ย ใจเย็นใจเย็นไม่ฆ่าไม่ฆ่า Medical Center แล้วผม ถึงฆ่าไปก็ไม่ได้ XP นะฮะ โอเค ผมก็จะไปทางนี้นะผม Sector 1 เงียบจังเลยฮะ คือไม่ได้เปิดเพลงนะผม เพราะว่าเพลงมันมีลิขสิทธิ์นะฮะ ก็ผมไม่อยากโดนเหมือนคลิปที่แล้วนะ ที่ลงไป Roblox คลิปที่แล้วที่ลงไปก็คือแม่งโดนลิขสิทธิ์นะฮะ โอเค ตอนนี้เราก็ผ่าน ที่หลายที่มาแล้ว โอ้โห โทรศัพท์ ซัมซุง แจ้งเตือนบ่อยจังเลย ปิด โอเค ตอนนี้ก็คือเรามาอยู่ตรง เฮลิคอปเตอร์แล้วนะฮะ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับผมก็คือผมไม่สามารถหลบหนีไปนะครับผมในฐานะของ TI ได้นะผมมันทำให้ผมเศร้ามากๆผมก็ทำการกลับไปที่เดิมนะฮะแล้วก็ respawn แม่งเลย โอเค ก็ตอนนี้เราก็เกิดใหม่มาแล้วนะฮะ ก็จะเห็นได้ว่าเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย อ๋ออันนี้ CI นะครับผมอันนี้ CI ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมหนีออกไปจากที่นี่ด้วยแค่ปืนพกแค่ <coughs> ปืนเดียวนะผมปืนอื่นผมจะไม่ใช้นะฮะ อารมณ์นี้แบบตะกี้มันง่ายเกินนะฮะ อยู่รอบๆไปไม่มีเฮ้ย พาผมหนีหน่อย เสียชีวิตเลย โอ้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 สวัสดีครับโอ้ย SC เป็น CI เหมือนกันนะฮะ ผมก็จะเฮ้ย อันนี้ SCP นะผมเป็น SCP ที่มันเป็น SCP นะผมเมื่อกี้ ไปทำการหลบหนีจากที่นี่ผ่านทาง เฮลิแพดกันนะฮะ เฮ้ย โอ้โห โอ้ พวกพี่ๆนะผมโอ้ยอุ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ cover ผมให้ขอบคุณครับ ต่อไปก็ทางนี้มันจะมีคนดักเราไหมเนี่ยกลัวเหมือนกัน ขอบคุณครับพี่ๆที่มาตามผมมานะครับ โอ้ my god ขอบคุณครับพี่
The Chaos Insurgency are attempting to capture an SCP through the helipad. Combatant personnel are to respond immediately.
เอาละก็ตอนนี้ผมก็มาถึงข้างนอกแล้วนะผมเรียบร้อยฮะได้ละ เย้หลบหนีได้แล้วนะครับผมทุกคนเย้ ก็หลังจากที่เราหลบหนีนะผมเราก็ได้มาเป็นหน่วย Chaos Insurgency เหมือนเดิมนะครับผมเหมือนตะกี้นี้เลย ฮะมันต่างกันตรงไหนวะเนี่ยตะกี้โอ้โหตายแล้ว โอเคก็ไหนๆก็ไหนๆนะฮะ ก็ในเมื่อมาถึงขนาดนี้แล้วนะครับผมก็จะทำการเล่นเป็นหน่วย Chaos Insurgency นะครับผมแต่ว่าเหมือนเดิมฮะแค่ปืนพกกระบอกเดียวแต่ว่านะครับผมก็คือผมไม่สามารถไปใช้ตัวของ Stopping Power ใน <coughs> Chaos Insurgency ได้นะครับผมเพราะว่าผมยังทำไม่ถึงนะครับผมต้องเล่นอีกเยอะนะครับผมกว่าผมจะได้ไอ้เจ้าตัว Stopping Power มานะครับผม เนี่ยฮะก็เอาเป็นว่า
The Chaos Insurgency have successfully captured an SCP.
โอ้ยขาหัก ถ้าขาหักนี่ต้องถ้าขาหักในเกมนี้แต่ก่อนไม่เป็นไรนะผมแต่ว่าถ้าเกิดว่ามาขาหักในอัปเดตนี้ก็คือเราจะต้องไปให้หมอรักษานะผมซึ่ง นั่นแหละฮะ เรามาทำลายองค์กรนะผมไม่สนใจ ดูรอบๆไม่มีอะไรนะ
The Chaos Insurgency has accessed our terminals.
อ๋อ ติด goggle เลย อันนี้นะครับผมถ้าเกิดว่ามันขึ้นอย่างนี้มาก็คือ โอ้ยตกใจโอ้ย อ้าว เสียชีวิตเลยกู อ้าว แล้วผมก็กลับมาเป็นคลาสดีอีกรอบหนึ่งนะฮะ <coughs> โอเคก็ นะครับผมคลิปนี้อาจจะ เหี้ยอะไรวะเนี่ย เหี้ยอะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย อ๋อตอนนี้ก็คือเกิดการแพร่เชื้อ SCP-008 อยู่นะครับผมก็คือซอมบี้นั่นแหละ นี่ไหนตายปะ นี่ก็นะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมจะถูกใจกันหรือเปล่านะครับเพราะว่าผมก็ไม่อยากจะเล่นแค่เกม Roblox อย่างเดียวนะผมอยากเล่นเกมอื่นบ้างนะฮะก็เปลี่ยนจาก Roblox มาเป็น Roblox นะครับผม ก็เฮ้ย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  เองจะแพร่เชื้อใส่ข้าพเจ้าเหรอนี่ไง ผมจะเอา ขอบเพื่อนนี่ด้วยนี่ <coughs> โอเคก็ผมขอปิดคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมแล้วก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ไว้ให้ด้วยนะครับเพื่อที่ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิป ออกทำคลิปต่อไปนะครับผมก็ถ้าเกิดว่ามี ข้อติชมหรือว่าคำแนะนำอะไรก็สามารถพิมพ์ทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับบ๊ายบาย โอ้โห
ごめんなさい。だから、あなたを食べちゃいます。ガオー。